โอ้
ชอบมากเลย
ไม่สีสวยจริงๆครับ
อันนี้เขาขายอาหาร
อันนี้คือหมูอะไรนะเธอ
หมูน้ำค้าง
หมูน้ำค้าง
หมูน้ำค้างนะครับ พอรู้วิธีทำไหมอธิบายนิดสิ
อธิบายไม่เป็นเลย
หมูน้ำค้างเกิดทำยังไงอ่ะมันเขาทำยังไงอ่ะเนี่ยเอาหมูมา
อันนี้ เอาหมูมาล้างแล้วก็ เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เอาเกลือพริก แล้วก็ขิงนิดหน่อยอะค่ะแล้วก็หมักร่วมกันแบบนั้นนะคะ
อ๋อแล้วหมักนานไหมหมักสักพักแล้วก็ไปทำอะไรตักน้ำค้างก่อนเหรอ
เออใช่หมักน่าจะประมาณ1 วันนะคะหมักแล้วก็เอาไปตากจนมันแห้ง
เขาหมักไงหมักในตู้เย็นหรือหมักในพื้นที่เย็น
ไม่นะคะไม่ได้ใส่ในตู้เย็นนะคะ
ๆอ๋อแต่เราไปตากน้ำค้างคือหมายความว่าเราต้องตากตอนเช้าหรือตากตั้งแต่กลางคืนเลยอ่ะ
ตัก ตักตักตลอดเลยค่ะตัก24 ชั่วโมงเลยค่ะ
เอาหมายความว่าเราเริ่มตากตอนไหนอะสมมติถ้าทำเสร็จอ่ะ
อ๋อ ทำเสร็จแล้วก็ถ้ามันทำ ถ้าเราหมักเสร็จแล้วก็ใช่ไหมแล้วก็ค้างไว้หนึ่งคืนนะคะแล้วก็เอาอะไรห่อไว้หนึ่งคืนนะคะ
อืม เออเออ
แล้วก็ค่อยมาเอาตากอะค่ะ
ตากนี่คือตากแดดหรือว่าตาก
ใช่ใช่ตากแดดบ้างไม่ตากแดดบ้างอะไรแบบเนี้ยนะคะ
อ๋อคือไม่รู้ว่าตากตอนไหนก็ได้แล้วก็มาเก็บ
เออ ใช่ค่ะ
ครบเมื่อ1 ชั่วโมงเอ้ย1 วัน
ใช่ตัก 2-3 วันนะคะจนหมูมันแห้งอะ
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับนี่ คุณไม่เคยเห็นแน่นอน ก็ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลย
ระวังหน่อยนะคะ
โอ้ อันนี้เป็นหมูอันนี้เป็นส่วนไหนของหมูหรือส่วนไหนก็ได้
ส่วนไหนก็ได้สามชั้นนะคะหมูสามชั้น
อ๋อเป็นพวกหมูสามชั้นหมักเกลืออย่างที่บอกนะ
ใช่
แล้วก็ตากแดดเหตุที่เขาทำงี้เพราะว่า <coughs> มันเป็นช่วงไหนช่วงหน้าหนาวงี้เหรอหรือช่วงงานตรุษจีนหรืออะไร
ใช่ค่ะ ช่วงหน้าหนาวก่อนเดือดจีนนะคะถ้าถึงวันเดือดจีนแล้วคนจีนเขาจะเอากินนะคะเขาจะเอาผัดไว้เจ้าอะไร
อ๋อ อื ม เป็นไงครับดู
ใช่เครื่องปรุง เครื่องที่ใส่ให้มันหอมหอม
อ้าวไม่ติดเหรอ
มันชอบเสีย
เดี๋ยวเราต้องบอกนะ ชื่อ วิธีทำของเขาคืออะไรนะ ตักน้ำค้างแล้วตักแดดด้วยเปล่า
ไปต้มใช่ไหมเอ๊ะต้มยังไม่ต้ม
อ่า ไม่ใช่แบบ
เอาหมักเกลือ
หมักเกลือ
อ่า
หมักเกลือก่อน
ใช่ค่ะ ใส่พริกมา
พี่แซวเป็นคนที่ไหนอะ
หนูเหรอคะเป็นคนพม่าค่ะ
อยู่พม่าเลยเหรอ
โอ้โหพูดไทยชัด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ชัดเหรอคะ
เขาเปิดด่านแล้วนะ
เออ
อยู่ไหม
ไม่ใช่แล้วเราได้ภาษาไทยชัดได้ไงอ่ะ
อยู่แถวท่าขี้เหล็กไหม
อะไรนะคะ
ภาษาไทย
เราได้ภาษาไทยชัดได้ไง
อ่าเป็นเพราะว่าอยู่เมืองไทยนานหรือเปล่า
เหรอ
ใช่
แล้วมีแฟนไทยยัง
อ๋อไม่มีค่ะ
โอ้ชัดกว่าเราพูดอย่างนั้นเถอะเรายังพูด เรียบเรียบเรียบ
อายุเท่าไหร่แล้ว เป็นน้องพี่สปริงหรือเปล่า
เออ
หรือว่าเป็นพี่
อ๋อ อายุจะเข้า20แล้วค่ะ
อ๋อเป็นน้อง แล้วเราก็เรียกพี่พี่ปะ
เรียกตามผิงไง
เรียกตามพี่ปิงเออ
พี่ เขา อันนี้พี่ทำ
เข้าห้องน้ำก่อน
YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว เหมือนเขารู้เลยนะ
รู้
คนติดตามเท่าไหร่คะ
พันกว่าเอง
แต่คอนเทนต์
เพิ่งเริ่มต้นไปบอกเขาเพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้นพันกว่าค่ะ แต่ดูเยอะอยู่นะ
อ่า
ตัวสี
โอ้ตกแล้วจ้ะ
คุณครับโยนเลยครับ สีสวยมากเลยอ่ะ
มันเยอะ
นี่ครับแม่ครัวครับ ยู แม่ครัวครับ ดูจะต้องจดหรือเปล่าเนี่ย ตัวจำชื่อไม่ได้อะ
เออต้องโจทย์ไว้ แล้วก็
เทยัง
จะเจอ
เมนูนี้หายากแน่นอน
มันพอใจ
อื้อหือ สีสวยจริงๆเลยอ่ะ นี่ครับ
มีฟังเสียง
เสียงเดือด
ที่เสียงดูดควันเขาเบาเบาเนาะ
เออ
อันนี้ยังไม่ได้เบิดเลย
เขาดูดควัน เอาเหรอ
เออถ้าเบิดอันนี้มันจะดัง
เพราะว่าอยู่ทำไมเบา
อันนี้แค่เบิดพัดลม
เปิดนี่พัดลมดิ ไม่ใกล้ขนาดนั้นเลย ระวังกระเด็นใส่เธอนะมัน
นี่ครับแม่ครัวเราครับ ชื่ออะไรครับแม่ครัว
จ้าค่ะ
จาจาอะไรเนี่ยจาฟูดดี้
จากพนม
จาฟูดดี้
อุ้ยเขามีที่นั่งขายด้วย เขาเพลงนี้มันเอามาจากไหน
อันนี้ซื้อมาจาก
โอ้ย
แล้วหมูสวรรค์หมูสวรรค์นี่มันเราไม่เข้าใจอ่ะ
ทำไม ก็สว่างอยู่เนาะ อะไรหมูสวรรค์
น้ำค้างอะไรไม่รู้
เขาเรียกหมูน้ำค้าง
แล้วมันมีต้นเหตุยังไงอ่ะ
ของยูนาน มันเกิดจากการที่แบบ ช่วงตรุษจีนเขาจะ ฆ่าหมูกันเยอะไงเธอ
หน้าหนาว
อืม
ใช่ไหม
เออทำก่อนตรวจกินหน้าหนาว
ใช่แล้วต้องทำช่วงหน้าหนาวด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องตากน้ำค้าง
เออ
อ๋อ
เหมือนเป็นการเขาเรียกถนอมอาหารชนิดหนึ่งอะเธอ
อันนี้ป้าคนมาค่ะเอามาใส่ทีหลัง ป้าที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะ
อืม เป็นคนจีนเหมือนกัน
แต่ว่าเขาทำไม่ค่อยอร่อย
โอ้เดี๋ยวที่เธอ
เขา
วันนั้นคน
คั่วไปเลยคั่วไปเลยเธอคั่วไปเลยเธอ
วันนั้นที่คนไปไทยยูทูบใช่ไหมเขาก็
อ๋อ
สัมผัส หนูกับพี่พิง
อ๋อ
เออ
เหรอ
จาพาไปทำเหรอ
ไม่ใช่คนอื่นเขาถามมาค่ะเขาเรียกหนูกับพี่พิงสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
พูด
ได้ดูอยู่
เออได้ดูอยู่แล้วคะ
ดูของพี่ผิงไง
อ๋อ
พี่ผิงลงที่ติ๊กต็อกไง
เขาชื่ออะไรนะอีกทีสิ
หมูน้ำค้าง
มีภาษาจีนว่าไงบ้าง
ไม่รู้
แล้วภาษาพม่าว่าไงบ้าง
อะไรอะไรวะ
เออ ภาษาหนูไม่รู้ภาษาพม่าพม่าก็มากินเหมือนกันหนูรู้แต่
อ๋อ
มันเป็นอาหารจีนเนาะ
เออหนูรู้แต่ภาษาไทยใหญ่
ใครปลูก
หนูบุกอะค่ะ
โอ้โห
แล้วก็
เอ๊ะ
มีหนอนมากิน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 ไป่
พมาอยู่เมืองอะไรนะ
อยู่ใกล้ๆบางซังอะค่ะ
ไม่ได้เป็นของเราเป็นเชื้อสายพม่าเลยใช่ไหม
หนูก็ไม่ใช่รู้ เป็นคนพม่าเลย
พม่าหรือ
เป็นคนพม่าแต่ว่าไม่ได้เป็นพม่าแบบนั้น
เห็นไหมเราว่านะเธอ
เอาแล้วเป็นอะไร
เป็นวะ
ไทยใหญ่
วะ
วะ
อืมวะบางซัง
อืม
รู้จักหรือเปล่าคะ
เคยได้ยินละวะอะไรพวกนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ไหม
วาจูเหรอใช่ไหม
หวาจู
เออใช่ใช่
อ๋อมิน่า แล้วอย่างนี้เขา
เอาแล้วก็พูดภาษาจีนได้ใช่ไหม
หนูเหรอ
เก่งเขาทำเก่ง เขาผิงนี่เขียนไม่ยอมหลับอ่ะ
อืม น่าจะผักไข่มา
เอาผัดไข่ไม่ต้องกันนะ
อ๋อค่ะ
เองครับนี่ เดี๋ยวก่อนนะครับไหนแม่ครัวครับ หันมาบางๆกัน นี่
โอ้ยหอมจังเลยเนาะ